ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเข้มข้นกันนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแขนะครับวันนี้เรามาทำคลิปกับแขนั่นเองนะครับผมเอาล่ะกดเริ่มเกมเลยนะครับ แขรอดูคลิปตัวเองได้เลยนะบอกเลยว่าจะต้องสนุกนะ ต้องทำคลิปอยู่แข แขต้องเล่น แขต้องเล่นดีๆล่ะ โรเจอร์อีกแหละ เข้มเล่นตัวอะไรดีเนี่ยโอ้ เดี๋ยวกันแล้วกันนะ เอาตัวอะไรดีอ่ะโอ้ เอาตัวนี้แล้วกันนะทุกคน แขอันนี้เข้มอัดจริงนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็รอดูในคลิปอยู่แข แข แข ไม่เชื่อรอดูในคลิปล่ะ มี support แล้วก็ใน อีอะไร โห แข แข
เลย อะไร
โอ้เข้มเข้มจะรีวิวตัวละครเข้มโอ้ โอเคปิดปิดปิด โอเคเราแค่พูดละ โอ้ วันนี้จะต้องสนุกแน่นอน แต่ว่าฝั่งแต่ว่าไม่สนุกแล้วฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวโกงอะ มา มาชาเนี่ยตัวโกงเลย ตัวเอสเมอร์ลักด้าก็โกงไทเคียวก็โกงนะ สามตัวนี้โกงนะทุกคน เอาล่ะ ครับผมอันนี้เราไม่ได้แกล้งพี่แขจริงนะเราทำคลิปจริง โอเค มา เริ่ม รีบๆเข้าดี โอเคเราต้องเล่นเป็นเมดเลนกลาง แข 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 แขมาช่วย แขมานี่หน่อยดิ ไม่โดน โอ้โห คนไหลวะว่าว แขไปล่างได้ไหม หรือไม่ก็ รอดูนะ ตันแบบเก๋ๆเอาไม่โดนอีกแล้ว โอ้ ว้าวอุ้ยแขแขแขมาชามาชามานี่มานี่ อุ้ยไม่โดนวายว่าว ว่าเหมือนเราเลย ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะปิดขอปิดไมค์แป๊บนึงนะ แข โอ้ยนี่เดี๋ยวมันไม่โดนตลอดเลย เกาะป้อมใหญ่อะ ขนาดใกล้ตายตัวหนึ่งแล้วยังเกาะป้อมอีกยังเกาะป้อมอีกถอยถอยถอยแขถอยถอยถอย ตีพีก่อน อุ้ยโดนไหม อุ้ยเกือบดูอ่ะ ถ้าดูเนี่ยบอกเลยว่า มามามาแขแขแขมานี่หน่อยโอ้แขไม่มาถ้ามาป่านนี้มัน โอ๊ยไม่โดนอีกแหละ อ้าวไหนป้าจะทำหนู แขไปบนไปบนมานี่มานี่ โอ๊ยไม่โดนตันไม่โดนอีกแล้วแขเอามันทีดิ ถอยแขถอยถอยถอยแตกแตกแตก อุ้ยเกือบแตกอ่ะนึกว่าติดพิษแตกอ่ะ เหมือนพวกมักกังกาเด็กเกมอาวีอ่ะ คือเราไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นานนะ เลือดป้อม เป็นแลกป้อมหนึ่งเกมไม่ตีแล้วพอเสียเวลาชีวิตเลย ไปแล้วไปแล้วตีคลิปตีคลิป ตีคลิปไม่โดน เฮ้ยไลลามาอีกแล้วเหรอมาอย่างนี้ต้องตายนะ อุ้ย โอ้ หนี เราเกาะป้อมมาอย่าเกาะป้อมดิอุ้ยระวังเลเซอร์เลเซอร์ ไปเลเซอร์ โอเคโอเค ไปตรงนู้นไปตรงนู้น โอ้ยตันไม่โดนอ่ะถ้ามีอันติน่าจะแตกนะ อ้าอ้า เอ้ยได้ โอ้ยเลซี่แก้แค้นด้วย โอ้โหบล็อกไม่ทัน อ๋อลืมไปฝั่งมันไม่ใช่เลดี้แข แขอย่าหิวดิโอ้ ถอยดิ อย่าง โจมตีเต่าได้นะ แขบอกแล้วว่าอย่าหิว อย่าลบ โอ๊ยวางอะไรของเราเนี่ยไม่โดนเลย แข ปล่อยทุก skill กลัวตายอ่ะ ก็เลย ไม่ได้ตั้งใจจะลาจริงๆล่ะ กลัวตายก็เลยปล่อยทุก skill มาเด้มาเด้มาเด้ใครจะกลัวล่ะใครจะกลัวล่ะตีตี damage อยู่ไหน โอ้โหเสียดายไม่มี ulti อ่ะ เอ้ยอ่ะอย่าถอยหนู แบ ดีดี ดี แบะแบะแบะอุ้ยโดน อ้าอุ้ย ถอยถอยถอย ขอโทษแค่ sorry เร็ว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 แตกแตกดิโอเค มันไม่ถึงอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้โห ไม่ถึงตลอดเลย กลับไปดิ ว่า เข้ามาเด้นี่เนี่ยดี damage อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหมีแค่สอง carry เอง เอ้ยเร็วๆดิ รีบตุยดิ เฮ้ยสวยสวยสวย หัวแตก หัวแตกก็เลยปล่อยทุก skill ปล่อยทุก skill อย่าอย่าทำแค่ทำ skill ช่วยแล้วถอยถอยถอย เอ้ยเดี๋ยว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  ขอโทษรัดนะกลัวตายอยากปล่อยทุก skill อ่ะ เข้าใจเปล่าเรากลัวนายตายอ่ะ ก็เลยปล่อยทุก skill อ่ะกลัวแขตาย ก็เลยปล่อยทุก skill แค่คงคงด่าเข้มในใจอยู่นะ ว่า เอ้ยขอโทษแค่ โอ๊ย ไม่ถึง โอ้ยไม่ถึงแค่ถอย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 หมอนถอยถอย โอเค ของได้อยู่ เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยเล็ง skill อยู่เหรอถอยแขนถอย ไม่มี skill ขอโทษ ไม่มี skill อ่ะอ้าเราถอยได้แล้ว แล้วมันจะโดนโรมิก solo queue แล้ว โอ้ยไม่มี ไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย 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 อันติรีบมาดิ โอ้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ สวย สวยจน สัน โอ้โห ขอโทษที่แย่งอะกว่าตายอะ ไปทุก skill อะ ก็กว่าจอนสันตาย ถอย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  เอ้ย ไอ้น้อง ปล่อย skill ตันไปแล้วถอยถอยถอย ถอยดีไหมเนี่ย โอเค ได้ได้ได้ attack ทุกคนเข้าสุด อ๋อทำไมไม่ตามมาเลย ไม่มีคนตามมาสักคนเลย อู้เลเซอร์เลเซอร์ แค่เอาคลิป เนี่ย อู้ เอาโดนลมวิ่ง solo queue เฉยเลย อุ้ยอู้ยิงโคตรแรงออกอะไรปะเนี่ย โอ้โห ออก damage ล้วน เฮ้ยเขาจะไม่แรงได้ไง อุ้ย โอ้โห น่าจะยืนใส่ด้วย ulti ด้วยอ่ะ ไอ้น้อง ไอ้น้อง เอาไม่โดน อ่าน โอ้จะแตกจะแตกโอ้ ก่อนก่อน อย่านะ แค่ถอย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  อุ้ยน่าจะไปเล็งเมียตั้งแต่แรกแต่ก็ตายอยู่ดี แต่เราก็ตายอยู่ดี เลดี้หนี skill สอง เอ้า โอ้โหโยนจัดเลยอ่ะ จากที่คิวยับก็จะกลายเป็นโยนยับเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกเราโดน เอ่อตัวอะไรค่ะ ก็คือไลลาถ้าเราตอนแรก ตอนเออไลลาอันกิที่ใดอ่ะมันแรงก็โอ้โหออกของเวทปะเนี่ย น่าจะออกของเวทละ โอเค มันไม่กล้าเอาป้อมเราเลย เฮ้ยถอยถอยแค่ถอย อ้าว โอ้ยนิดเดียวโอ้ไปอยู่ในวงดิโหเมียไม่อยู่ในวงอะ แขทิ้งตายอ่ะ แขทิ้งตาย ข้ามันข้ามันข้ามัน จะโดนลม solo queue สวยโดนลม solo queue ไปเด้โดน solo queue ไปเด้โดนลม solo queue ไปเด้โห คิดว่าจะเออเคอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอเค เค รอเข้มก่อนอย่าเพิ่งจบถอย ถอยรอเข้มก่อนรอเข้มก่อนอย่าเพิ่งจบเพื่อนอย่าเพิ่งจบ เหลือให้เราสักคนหนึ่งก็ยังดี โอ้ยมิยะมิยะ อย่าเพิ่งจบเราขอเอามิยะก่อนเราขอเอามิยะก่อนถอยถอยถอย เอาหาย โอ้ นี่ โหตีธรรมดายังแรงเลยอะครับ เอ้าโดนลม solo queue เฉยเลย โอ้ my god แต่ก็แตก ได้ได้ได้จบได้ โอ้ยเมทสองจะจบได้ไงเนี่ย โอ้ยไม่โดนโอ้ พอได้อยู่โอเค จบจบจบเร็ว ก็มาเลย วาเลียบอกอะไรเนี่ย สงสัยมันพิมพ์ด่าแล้วมั้งย่า หรือว่ามันบอกว่าอย่าเพิ่งจบอ่ะ มีอะ เนี่ย โอ้โห ชนมันดี โอ้ยน่าจะชนมิยะนะโอ้ยไลลานี่หว่า อ้ายอู้แดง แขไปเอายันบอกก็ไม่ได้ หนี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 ก่อนหนี โอเคสวยเลดี้สวย สวยทีมสวยสวยสวยเอาล่ะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอเค รู้ไหมว่าทำไมเราเราเราถึงเออแรงรู้เปล่า ไม่รู้เพราะอะไร เพราะเพราะรูนมั้งรูนน่ะ ได้ใส่เกมเบสอันนั้นน่ะ โอเคก็ขอเพียงเท่านี้นะ โอเคแชร์กดไลค์กดไลค์กับ กดไลค์มากดไลค์กับไม่โกงบ๊ายบาย